สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบแปดมีนานะครับเป็นวันที่75นะครับของการสดวดมนต์นะครับวันนี้วันที่18 มีนาสองห้าหเป็นวันที่75ที่ข้าพเจ,จ้านายจิรพงศ์เดชัยขอถวายเสียงสดสัญยญายิพระสุตพระปริศและมรต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเลืกแก้มีสมาธิจดจ่อในอราราพจนานิบานบทส่วนอย่าง,ง <c oughs> ต่อเนื่งองด้วยเถิดบทที่1บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจัก,กรวาเวสุวทธคันจตุเทวดาสัตตม,มังมุนิราชาสัตสุนันตุสักขโมกตังสเกเกเมตารูเปคิลิศิคารัตเตจันตาริเถ จากาเมแต่ลุวนะนกัาเนเคหาวัตถุมัณฑีเกเตปุมามาจะยันตุเทวทราชาราวิสเมยะักษ์ขันทัพะนาคติตันตาปันติเกยังมุนิว่าจะนางสาทธพโวเมสุนันตุธรรมสวรรค์ โรอวายมพัททนตาธาตารรมะมสมณการโรอวายมพัททนตาธรรมะสมณกาโรอวายมพัททนตาบทที่สองบทบูชาปราระนาตตาอิมินาสก้าเลนะปุตตานพิปุชยามาอิมินาสก้าเลนะถ้ามาพิปุชยามาอิมินาสก้าเลนะสังฆัางพิปุชยามบาบทที่สามบทกาปารานาตตารังสมาสมุปโตภะกวาปุตตานภะกวันตังบิวะที่มิ <c oughs> สวาคาโตภะกวตาต้าธโมธรรมงนามาสามิสุปฏิปันโนภะกวาโตสาวะกะสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี <đó> ่บทสวดนัมกะสิทธิกะจันนโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไต่สาระคงปาฐะพุทธังสารนังคขจามิธรรมังสารนังคขจามิสังฆังสารนังคขจามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคขจามิทุติยัมปิธรรมังสารนังคขจามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคขจามิตาติยัมปิพุทธังสารนังคขจาม ตาติยมปิตมมังสารนังคจชามิตาติยมปิสังข้างสารนังคจชามิบทที่หกบทสวดสัจจะคัทถานัตติเมสารนังอนยางกุทโตเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวทิเมหกตุสัพพตานัตติเมสารนังอนยางท่าโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวทิเมหกตุสัพพตานัตติเมสารนังอนยางสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสวทิเมหกตุสัพพตา บทที่เจ็ดพุทธานุสติติตปิโสพระขวารสมมาสัมพุทโธวิชชาเจริะสัมัญโนสุขโตโรกัวิทูวันตโลผู้บริสัทธ์ธรรสารจติสตรสาเพื่รับนุสานังพุทโธพคะวาติสวะขาโตพคะวัตตาธรมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกอปนัญิโกปจัตตังเวทิสปโววินยุหิติสุปฏิปันโนพคะวัโตสาวกสังโฆยุปฏิปันโนพคะวัโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพคะวัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพคะวัโตสาวกสังโฆญาติธรรมจัตตาริผู้บริสัทธายุพาญาณผู้บริ นยานยโยทักขินายโยอัญเชลีกาลนันนโยอนุตตะลงังกุญญาเขตังโลกสาติบทที่สิบประจันตรย,ยานิแทผู้ตานิแทภาคาตานิผู้มานิวยายานุเวราตะลิเคสเพวะปูตาสุมนาภะวันตุอัถโภปิสกันจัสุนันตุภาสิตังตัสมาหิปูตานิสามเมตาสเพตังกะโลธะมนุสิยาประชายะทิวาจะรัตโตจะหาลันติเยผะลิงตัสมาหิเนลคัตธาอัปปมัตตา